สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับนับตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตร่วมกับโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับราวกับว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับและนั่นก็เป็นที่มาของการฉกฉวยโอกาสต่างๆในพื้นที่โลกออนไลน์นะครับดังนั้นผู้ใช้สื่อเนี่ยต้องรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อโลกออนไลน์ได้ง่ายนะครับรายการของเราในวันนี้มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อโซเชียลข้นคนทันสื่อนะครับจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมามองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนจีนว่าไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ก็ต่อแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอ ฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายก็เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอแค่ชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอ ฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอแค่ชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอแค่ชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำ คือเรา
สถาบันสื่อเด็กและเยาวชนนะครับหรือสสย.สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสส.เนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนส่งเสริมทักษะการรู้เท่าทันสื่อพร้อมกับพัฒนาศักยภาพผู้ใช้สื่อสู่การเป็นพลเมืองตื่นรู้แล้วก็นักสื่อสารสุขภาวะที่สมบูรณ์นะครับโดยใช้กลไกทักษะ4ด้านคือการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและก็ดิจิทัลนะครับแล้วก็การสื่อสารและการสร้างความร่วมมือ รวมถึงการเป็นผู้นำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและก็การตระหนักรู้เท่าทันและการสะท้อนความคิดนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าใจและก็ตระหนักผ่านกลไกทั้ง4ด้านนี้นะครับทั้งการเรียนรู้สื่อนะครับการรับรู้การฟังการตื่นรู้แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับสื่อในยุคปัจจุบันข้อมูลจะเป็นอย่างไรกับโครงการนี้ตามผมมาเลยครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ใน1วันการอยู่กับโซเชียลมีเดียนานๆเนี่ยส่งผลอะไรกับเราบ้างหลายคนคงจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นในใจนะครับการใช้โซเชียลมีเดียติดต่อกันวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมีแนวโน้มว่าเราจะมีปัญหาการเกิดโรคทางสายตามีอาการปวดศีรษะนะครับอ่อนเพลียหากเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำบริเวณขาระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายเนี่ยไม่ปกตินะครับปวดหลังปวดไหล่เรื้อรังเพราะว่าร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวนอกจากนี้อาจจะทำให้กลายเป็นโรคอ้วนในอนาคตด้วยซึ่งความเคยชินต่อความเร็วของเครือข่ายสังคมออนไลน์ก็จะทำให้บางคนกลายเป็นโรคสมาธิสั้นได้นะครับนอกจากผลกระทบเรื่องสุขภาพแล้วความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็มีผลด้วยนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากในการใช้โซเชียลมีเดียก็คือการถูกเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือการถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้แอบอ้างทำเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับเช่นนำรูปถ่ายไปโพสต์ เช่นนำรูปถ่ายที่โพสต์ใน Facebook เนี่ยไปใช้เพื่อขายบริการทางเพศอะไรแบบนี้นะครับทำอย่างไรล่ะที่จะอยู่ในโลกโซเชียลอย่างสนุกและปลอดภัยนะครับเขาบอกว่าข้อแรกเลยอย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับเช่นหมายเลขบัตรประชาชนรหัสผ่านเข้าโปรแกรมหรือว่าเครือข่ายใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่ารหัสผ่านสำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินหรือรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับเช่นสภาพที่อยู่อาศัยวันนี้อยู่นี่พรุ่งนี้อยู่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันการปลอมแปลงการล้วงข้อมูลการฉ้อโกงการบุกรุกนะครับหรือว่าก่อกวนความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับข้อ2คืออย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะครับข้อมูลของคนที่เรารู้จักผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่จริงทั้งหมดนะครับอาจจะถูกชักชวนนัดเจอก็ควรจะระมัดระวังนะครับหรือว่าต้องมีคนอื่นรับรู้หรือว่าติดตามไปด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพอาจจะใช้ช่องทางดังกล่าวในการล่อลวงได้นั่นเองนะครับสิ่งที่ควรจะปฏิบัติทันทีเมื่อถูกกระทำรุนแรงผ่านสื่อสังคมออนไลน์แหมซึ่งในยุคนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหนีไม่พ้นเลยทีเดียวนะครับก็มีมาให้เห็นไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวสิ่งที่ควรจะทำก็คือ 1 หยุดนะครับแล้วก็ไม่ต้องตอบโต้หรือว่าหยุดส่งข้อมูล หรือว่าข้อความเหล่านั้นนะครับแล้วก็เลิกใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้นไปสักพักหนึ่งนะครับ2คือเก็บหลักฐานครับเพื่อใช้ประกอบในกรณีที่ต้องการรายงานหรือว่าแจ้งความโดยการสำเนานะครับหรือว่าถ่ายรูปหรือว่า capture หน้าจอไว้นะครับ เก็บเอกสารข้อความข้อมูลนั้นไว้นะครับแล้วก็บันทึกวันเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น แล้วก็บันทึกข้อมูลวันเวลานะครับที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเพื่อกันลืมไปด้วยนะครับข้อ3คือบล็อกหรือว่าเลิกเป็นเพื่อนสำหรับบุคคลนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าการก่อกวนที่จะมาถึงอีกนะครับแล้วก็นำข้อมูลนั้นไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะครับ4คือแจ้งหรือว่ารายงานให้กับผู้บริการ ให้กับผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์นั้นๆทราบนะครับผ่านช่องทางที่ผู้บริการให้ไว้เช่นในเว็บไซต์หรือว่าในอีเมลนะครับบอกว่าได้รับการคุกคามแบบนั้นแบบนี้เพื่อเขาจะได้จัดการต่อไปนะครับข้อ5คืออย่าลืมครับต้องไปแจ้งตำรวจนะครับที่สถานีตำรวจในพื้นที่ไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็มีหลักฐาน ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็มีกฎหมายออกมาคุ้มครองผู้บริโภคที่ ใช้ สื่อสังคมออนไลน์แบบนี้เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสื่อโซเชียลนั้นรวดเร็วแล้วก็สะดวกนะครับทำให้เราติดต่อสื่อสารกันได้ไวขึ้นแต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทแล้วก็มีสติในการใช้งานนะครับคุณผู้ฟังในช่วงหน้าถ้าเกิดว่าเราติดสื่อโซเชียลขึ้นมาแล้วล่ะจะทำอย่างไรกันดีอดใจรอสักนิด อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังติดตามต่อในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโถมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถ สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ ไป
ความหวังคำคำนี้เป็นคำที่มีความหมายนะครับเมื่อเรามีความหวังในสิ่งที่เราต้องการมันก็คือแรงผลักดันให้เราก้าวเดินไปนะครับและทำในสิ่งที่เราฝันอยู่ให้เป็นจริงนะครับก็ขอให้บทเพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่งบทเพลงจากวง Body Slam เพลงนี้ส่งกำลังใจแล้วก็พาให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจไว้นะครับรายการอโรคยาวาไรตี้และสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจของเรากันต่อดีกว่านะครับว่าเมื่อเราติดสื่อโซเชียลแล้วจะทำอย่างไรดีมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับหากเราไม่รู้จักเลือกใช้งานอย่างเหมาะสมหลายๆคนเสียสุขภาพสายตาบ้างก็มีอาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับจากการก้มมองหน้าจอโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานๆสถานะความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างก็แย่ลงนะครับอีกทั้งยังหมดเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายเหล่านี้แล้วก็จงเริ่มต้นหาวิธีดึงตัวเองนะครับออกมาจากโลกออนไลน์ให้ได้ด้วยการคุมการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้เหมาะสมนะครับวิธีการดังนี้เลยนะครับคือ 1 หากิจกรรมอย่างอื่นทำอันนี้ง่ายๆเลยนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยทำให้หลายๆคนสามารถจดจ่ออยู่กับหน้าจอได้แทบทั้งวันนะครับบางคนที่ติดมากเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องพลาดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไปเลยก็มีนะครับวิธีเริ่มต้นดึงตัวเองออกจากโลกโซเชียลก็คือลองเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปหาสิ่งอื่นแทนนะครับเช่นการอ่านหนังสือหากิจกรรมที่ชื่นชอบทำนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยหยุดการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งคุณเองก็ต้องควบคุมแล้วก็รู้จักแบ่งเวลาในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้พอดีด้วยนะครับรวมถึงคุยกับคนรอบข้างให้มากขึ้นนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีประโยชน์ก็ตรงที่ทำให้คนห่างไกลเนี่ยได้รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กันแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คนใกล้เนี่ยรู้สึกห่างไกลกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าต่างคนต่างมัวแต่จดจ่ออยู่กับการพูดคุยกับเพื่อนในโลกออนไลน์จนบางครั้งก็ลืมที่จะใส่ใจคนข้างๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่กับเพื่อนก็ลองตั้งกฎงดใช้โทรศัพท์นะครับแล้วก็ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันพูดคุยกันมากขึ้นก็จะช่วยให้คุณฟังกับเพื่อนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับประการที่3โทรหาแทนการแชทแหมการแชทนี่อาจจะเรียกว่ารวดเร็วทันใจบางคนไม่อยากจะพูดอะไรอย่างนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนมักจะใช้การส่งข้อความแชทไลน์แชท Facebook เนี่ยนะครับแทนการโทรศัพท์หากันแนะนำว่าหากมีธุระอะไรก็ ใช้การโทรคุยจะดีกว่านะครับนอกจากจะไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์แล้วนะครับยังช่วยให้สื่อสารเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเข้าใจอารมณ์ของผู้พูดผ่านทางน้ำเสียงได้มากกว่าพูดคุยผ่านทางตัวอักษรนะครับเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยไม่สามารถส่งความรู้สึกไปได้มากเท่ากับคำพูดนั่นเองนะครับประการที่4คือปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับเพราะว่าในโทรศัพท์มือถือของเราก็จะมีการแจ้งเตือนว่ามีคนมาตอบคอมเมนต์ของเรานะอะไรอย่างนี้นะครับตั้งค่าปิดการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับปิดการสั่นปิดเสียงไปด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นที่หน้าจอเนี่ยทุกคนนะครับก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเช็คดูนะครับบางคนถึงขั้นโรคจิตว่าเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงนะฮะแล้วโทรศัพท์ไม่ได้สั่นแต่ว่าคิดว่าโทรศัพท์สั่นก็มีนะครับจะเป็นการดึงดูดความสนใจนั่นเองนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมักจะต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คบ่อยๆนะครับและเมื่อได้หยิบขึ้นมาแล้วก็มักจะเผลอนะครับเผลอเล่นเผลอเช็คโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายเนี่ยแล้วเวลามันก็จะยืดยาวไปก็จะเสียเวลาไปนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หายคุณผู้ฟังอันนี้เป็นวิธีหักดิบวิธีสุดท้ายเลยนะครับก็คือลบแอปพลิเคชันไปเลยนะครับขั้นหักดิบเลยนะครับสำหรับคนที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างหนักเนี่ยนะครับแนะนำให้ลบแอปพลิเคชันต่างๆทิ้งไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วพยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปหาสิ่งอื่นแทนนะครับจะเห็นได้ว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับที่มีทั้งผลดีและผลเสียดังนั้นการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะการใช้อินเทอร์เน็ตรู้จักการป้องกันตนนะครับไม่ให้ถูกทำร้ายจากสื่อออนไลน์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับและก็การควบคุมระยะเวลาในการเล่นก็จะช่วยให้สามารถมีเวลาพักผ่อนได้เพียงพอเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็แบ่งเวลาออกกำลังกายได้นะครับเท่านี้ก็ทำให้เรามีเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ไม่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับโลกออนไลน์แล้วนะครับคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนสสย.หนังสือวัยรุ่นเรียนรู้ฉบับมินิมอลและเว็บไซต์ healthygamer.net โดยสาขาวิชาจิตเวชเด็กและวัยรุ่นภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่ติดต่อเรามาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน 131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 นะครับ หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org หรือว่าส่งมาทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่หมายเลข 053-242-654 และสำหรับช่องทางใหม่ของเรา LINE Official Account นะครับ ที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ครับทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเมื่อเราอยู่ในพระเจ้านะครับสิ่งต่างๆที่ผิดพลาดมาในอดีตก็ล่วงไปพร้อมกับการสร้างและก็การทรงนำใหม่ๆจากพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ท งตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมาวางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุข เที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป